การรถไฟยื่นฟ้องศาลจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่มเติมอีก เก้า แปลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม โดยเป็นกลุ่มคดีที่เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลและผู้ครอบครองที่ดินแปลงใหญ่ที่นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ การรถไฟระบุว่าการยื่นฟ้องในกลุ่มนี้จะไม่กระทบต่อประชาชนทั่วไป และหากชนะคดีจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำที่ดินไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม การรถไฟยื่นฟ้องเพิกถอนหรือขับไล่ผู้ครอบครองที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงอ้างมติปปช.ที่ให้เพิกถอนโฉนดที่ดินทั้งสองแปลง เนื่องจากออกทับที่ดินของการรถไฟ รวมถึงคำพิพากษาศาลปกครองกลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ระบุชัดเจนว่าที่ดินเขากระโดงเป็นเขตทางรถไฟ การออกโฉนดทับแนวเขตไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่เนื่องจากคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด มีมติไม่เพิกถอน การรถไฟจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ฟ้องด้วยตนเอง คาดว่าศาลชั้นต้นจะใช้เวลาพิจารณาประมาณ สอง ปี และชั้นอุทธรณ์อีก หนึ่ง ปี ซึ่งคดีนี้จะใช้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินการกับที่ดินที่เหลืออีกต่อไป